หัวคน
ผมก็ยิงไอ้ตัวเสื้อขาวเลยนะแม่งไม่ตายไอ้เหี้ย
เออ พอยิงปุ๊บแล้วโดนแล้วหลุดปั๊บ
มันของพระอะไรวะ
แล้วคิวไม่ได้
ครับ
สงสัยพี่โหดเกินไปเปล่า
โอ้ยน่าเบื่อว่ะ เน็ตแค่นี้ได้โดนเตะออกจากเซิร์ฟเลยวะ
คือสู้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเซิร์ฟมาแบบนี้มันไม่สนุกเนาะ สู้ไม่ได้เราก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าเซิร์ฟเล่นแล้วมันไม่ลื่นไง
ตอนนั้น
มันนี่ทำให้
ตอนนั้นพี่โรถก็ยิงแล้วพี่โรถก็หลุดไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ผมยิงไปแล้วนะโดนเข้าตัวเต็มๆเลยแล้วหลุด แล้วก็มันก็ไม่ตาย
ไอ้ผมเห็นหัวคนหัว
อะไร
ผมก็ยิงไอ้ตัวเสื้อขาวเลยนะแม่งไม่ตายไอ้
คน
เออ
เหี้ย
พอยิงปุ๊บแล้วโดนแล้วหลุดปั๊บ
มันของพระอะไรวะ
แล้วคิวไม่ได้
ตายตาย
ไม่ใครโดน สวยครับ
ตัวนี้บอย
สวยสวย อ่าไงล่ะ
อะไรนะที่แลนด์โซนี่บอยเหรอ
ใช่ใช่ตัวนี้บอยถือ
เออจัดมาเลย
SVD แม่งยืนแบบยืนโง่ๆแล้วเราไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยใส่ ปลา ยิงหัวแตกเลย
ใส่หมวกตกปลา
ใช่
<chuckles>
คนอยู่แถวผม
ผมนะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะซ้ำเสื้อส้มเสื้อส้มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเสื้อส้มลมเดี๋ยวผมยังหาลมอยู่
ต้นส้มอยู่ไหนอยู่แถวบ้าน
ครับพี่
บ้านมันใช่ปะ
ไม่มันจะไปเซตศพไอ้แบงคอกที่พี่ยิงเมื่อกี้ แต่ว่ามันลมแรงพอดีไงพี่ยิงไม่ได้เพราะยิงก็ไม่โดนหรอก
ผมกำลังจะไปกู้ศพนะพี่
มันจะไป search ศพมันให้น่ะมันเน็ตไม่อำนวยอ่ะ
search อยู่ไหนพี่เดี๋ยวผม search ให้ก็ได้เดี๋ยวพี่
ครับ
save ตัวเองเลย
มันอยู่นะไอ
ตายไอ้โซนี่บอยตายอีกแล้ว
ฝั่งซ้ายของบ้านมันอะฝั่งซ้ายแล้วก็ลงมา
แล้วมันยังไม่เข็ดอีกไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
ฝั่งซ้ายพี่ใช่ไหม
ไอ้โซนี่บอยตายเพราะผมอีกแล้วอะ
ใช่ ไม่อยู่ฝั่งซ้ายจากบ้านมันนะเปิดประตูซ้ายมา
สวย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 น้องสวย
แล้วก็ถ้าเป็นแบบอยู่ถ้าเป็นตัวพี่ก็อยู่หน้าพี่เลยทิศ
ยิงต่อยิงต่อ
ยูทูบยิงอยู่
อีอ่ะมันอยู่ทางทิศอี
ผมแม่งโดนเนินปราบเซียนว่ะพี่
อ๋อ
สองบ้านมันอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่
หอคอยนี่มันปาสโมกมันจะปาสโมกตรงหอคอย
ของบ้านมันอยู่แต่ผมอยู่ไกลมาก
พี่เห็นปะ
มันจะวิ่งมาเอาศพผมปะ
เห็นตรงบันไดปีนปะ
อ่าเอ้ยมองไม่เห็นไกลเกินอ๋อเจออยู่ด้านหลังด้านหลังมัน
ใช่ไหม บอยอะ
ออกคอยเสื้อส้ม
บอยอยากกู้สับตัวเอง
ไม่ได้ว่ะมันเล็งมาทางหลวงว่ะ มันอยู่บนหอนู่นน่ะ YouTube มันอยู่บนหอทางทิศ E อะแต่ว่าติดทิศ S อะ หอก็คือ ES อะหอ ES ที่ว่าหอติดกำแพงเลยนะ เนี่ย
เหรอตรงหน้าพี่เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันนั่งอยู่ ตอนนี้ผมหันหน้าไปทาง NE อะนะ NE ตอนเนี้ย มานี่นะมันจะโผล่หัวมานิดเดียวเอง แต่ทีเนี้ยมันกำลังเล็งผมอยู่ผมก็ อันนี้อยู่ผมกำลังเปลี่ยนจุดอยู่
อ๋อที่ติดบ้านมันเลยปะ
อะไรนะ
ติดบ้านมันเลยไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันอยู่ทางนี้มันจะลงมาทางเอสหน่อยนะข้างกำแพงก็จริงแต่ลงมาทางเอส แต่ไม่รู้ว่ามุมคุณจะเห็นหรือเปล่านะมันอาจจะบังก็ได้มันอาจจะแขกอะ เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวผมเปิดจุดให้มันยิงผมเดี๋ยวคุณจะได้เห็นตัวมันไหม
ต่ำกว่าเนินไปไม่ได้ ใช้ AK ด้วยไง
คุณยิงกับ AK เหรอ
ใช่ใช้ AK
ผมนึกว่าคุณสไน
ติดกล้องคูณ 4
คุณเป็นอย่างไม่เอาสไนมา
ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่บ้านไง
ไม่ถ้าเลทลักษณะนี้เรายิงจากระยะไกลนะเราควรจะเอาคนแล้วก็สไนมา
แล้วผมก็ไม่มีสไนของเป็นของ
ที่อยู่ของมันดีๆอ่ะ
ผมมี snipe ผมมี
พี่
snipe นะผมมี snipe
ไม่อย่างนี้นะบอกให้นะดากูนอฟอ่ะสี่กระบอกนั่นอ่ะคุณเอามาใช้ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใคร
ไปไหนอะ
ไม่รู้นะ
มาละ
มันยิงล่อหรือเปล่าระวัง
โอ้ชอบเต็มอีกแล้วไว้ลง
เอา snipe ผมบ้าล่ะผมเอาคามาอยู่คาจอปกด้วย
เดี๋ยวคนยูทูบเอาของผมก็ได้ใกล้กว่า
ตรงผมมันไม่
ผมไม่เล่นแล้วผมไม่เล่น
ได้ถ้าเป็นทนายออกไปไกลโคตรอยู่
โอเค
หาของไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ย ยืนแล้วมันยืนแล้วมันยืนแล้ว
มัน
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
สวยสวยสวย
มันอยู่บนหอคอยอะ
ยิงเสียงยิงอยู่
คุณนัทคุณนัทคุณนัทระวังนะคุณนัท ผมเอารถมาแอบไว้ในพุ่มนี่นะแต่ว่าปักเดี๋ยวปักธงไว้
อ๋อครับพี่
โต๊ะ ก็กล่อง
ป่วยเหอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ปล่อยพี่ ตายแบงคอกตาย
สวย
ไว้
หอคอยซ้ายใช่ไหมพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ทำเตียงตรงนี้เดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนถ้าไม่มีกระสุน
เยอะแล้วเยอะบนบ้านบนบ้าน หาบ้าน
อยู่กันตรงไหนเนี่ย
ผมหลุดอีกแล้
ไม่อยากวิ่งเข้าใกล้บ้านมัน
ว
และใครที่หลุดเพราะเซิร์ฟเวอร์เตะต้องขอโทษด้วยตอนนั้นตอนเข้าพอดีเช็คไฟล์เสร็จ
120นี่ผมต้องวัด100 เมตรใช่ป่ะ ที่100ใช่ป่ะ
120 วัด 100 เมตรเลยครับ
120 100 เมตรแต่ว่าคุณเวลายิงอ่ะคุณเผื่อนิดนึง
เฮ้ย
ก็คือถ้ายิงหัวก็ต้องเผื่อหน้าผากกับบนอ่ะ
ตีนนตีนบนบ้านนนตีน เมื่อกี้ ตายละ
โหลจะไปต่อไปเนี่ย
มัน search ไม่ได้ด้วยแหละจังหวะเมื่อกี้มันอาจจะโดนยิงได้แต่มัน
เข้าเกมได้แล้ว
search นะ
มันเจ็บมันเจ็บ
ใครยิงอ่ะ
มันออกมาแล้วพี่มันออกมาแล้ว
ยิงมัน เพราะไงฝั่งเราเสียน้อยกว่ามันอยู่แล้วเนาะ มันไม่ใช่ตี 1 2 3 ด้วย
ผมเจ็บนะผมเจ็บนะผมถอยมันออกมาหน้าบ้านเสื้อขาวเอ้ยตายตายเลือดไหลตายแบงกอกแบงคอก
มันมี
ตายนะเสื้อขาวตายเฮ้ยหลัง หลังหลังแล้วมันอ้อมขวามันอ้อมขวามันอ้อมขวา
โอ้
ครับ เอ๊ะ ชุดขาวปลอดภัยไหม?
ผมมันรู้ที่ผม
มันอ้อมซ้ายอ้อมขวา
Barrett หมด
ย้าย
มันอ้อมผมมันอ้อมผมผมตายผมตาย
ย้าย